ครับ ชื่ออะไรคะ
น้องอา
น้องอาค่ะอะไร
น้องอาค่ะ
อืมน้องอาค่ะอ้วนกินที่ที่
ไม่ให้
ไม่หายว้าย
ไม่ให้กินหรอ
อ้วนได้ยินไหม
ถ้าจะ ถ้าจะกินน่ะต้องมาเองสิ
อ้วน เออถ้าจะกิน ไอ้ปุ้ยปุ้ยใส่ได้ยังไง แล้วตึงต้องใส่นี่ต่อเดี๋ยวละนี่ ใช้เอาหนองซื้อก่อนนะเดี๋ยวนอนใส่ทุเรียนก่อนใส่หมากไหมนี่ เดี๋ยวนะคะทุกคนไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเรากำลังทอดทุเรียนอยู่ค่ะเดี๋ยวมันไหม้ค่ะมือใหม่หัดขับค่ะจากน้ำเต้าหู้กลายเป็นทุเรียนทอดอีกแล้วจากน้ำเต้าหู้กลายเป็นทุเรียนทอดอีกแล้วนะคะตอนนี้ น้อยมากอันนี้ได้นะ พอก่อน น้องอย่าไปเล่น ตาเอ๋ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันค่ะสายตาไม่ใช่กูทอดทุเรียนอยู่อีอ้วนเดี๋ยวป้าเหนียวเลย น้องออน น้องออนสวยไหมอะน้อง
สวย
สวย น้องผอมไหม
หอ
อือหือนี่โอ้โหโชว์พุงด้วยค่ะห้ามโชว์นะคะอุ้ยพี่ออนไม่ชอบไลฟ์อะ
วันนี้น้าออนคิดมาเอง
วันนี้น้าออนคิดมาเอง น้าออนมีเด็กด้วยแหละ พี่พุ้ยอะไรอะไอ้อ้วน พี่พุ้ยอย่าให้เจอนะมันบอก
เด็ก ไม่ได้กินเลยสิ
เออไอ้พุ้ยบอกว่าไม่ได้กินนะเซ่เด็กอะ โชว์พุงด้วยมีคนบอกนุ่น พี่ออนกินข้าวยังกินส้มตำไปแล้วค่ะ
ส้มตำเดี๋ยวไปกิน
มีแต่คนบอกว่าหลานน่ารักจังน่ารักตรงไหนคะต้องบอกว่าหลานดื้อจังค่ะ โอ้โหหรอ ไม่นี่หรอกินไหมนะได้กินค่ะพี่ก๊อฟแต่ว่าได้กินแบบ แบบยังไงไม่รู้แหละเดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีนึงนะคะสุกหรือไม่สุกไม่รู้
ใช่ค่ะ สุกหรือไม่สุกก็ไม่รู้ด้วย ทอดจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จอะไรคะยังเลยค่ะ
น่ากินไหม
คุณน่ะน่ากินไหม
อืมเอ้ยเราหูไม่เป็นไรแล้ว
อ่าน อ่านไม่ใช่ท่านถอดเลี่ยน ตอนนี้กินทิปไปก่อนเลยจ้าอะไรอะคืออะไร เอฟ ซี จากเมืองทิพย์ครับ น่ากินมีแต่คนบอกอะสั่งได้เปล่า
สั่งได้แต่เรากินพรุ่งนี้
<laughs> อ๋อสั่งได้แต่รอกินพรุ่งนี้ สั่งไม่ มันไม่สวยเนาะเรามือใหม่หัดทำเนาะเราทำกินก่อนเนาะเราไม่ใช่มืออาชีพเราทำขายเดี๋ยวมันไม่อร่อยไม่ดีค่ะ ลูกมือเสื้อส้มชื่ออะไรนะ ลูกมือเสื้อส้ม <laughs> พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟบอกว่าลูกมือเสื้อส้มชื่ออะไรนนยิ้มเร็ว
ชื่อพี่เมย์ค่ะ
<laughs> ชื่อพี่เมย์ค่ะ ชื่อเหมือนแฟนนักกอล์ฟเลย ชื่อเดียวกับแฟนนักกอล์ฟไหมอะ ชื่อเดียวกับ ชื่อเดียวกับแฟนนักกอล์ฟเลยอะชื่อเมย์ค่ะ
เดี๋ยวว่า
มามาบ๊ายบายกันก่อนเร็ว ว่าง ว่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันใหม่เร็ว
ใช่ครับ
บอกถ้าว่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะคะ
ถ้าว่างเดี๋ยวค่อยมาอะไรกันใหม่นะคะ แค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวน้าออน เดี๋ยวน้าออนทอดทุเรียนก่อนมา